ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่ รันต้องไปรับวัคซีนเข็มที่สองนะคะ ตอนนี้แฟนกำลัง ขับรถมาจากทำงาน มีนัดบ่ายสองค่ะ แล้ว เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปใน TikTok นะคะ จะรู้จะเห็นว่ารันได้ โพสต์วิดีโอไว้นะคะ ตอนที่ไป ไปไปรับเข็มที่หนึ่งนะคะ ก็จากเข็มที่หนึ่งก็ห่างกันสามอาทิตย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวัน ที่ได้รับเข็มที่สองแล้วนะคะ ที่นี่ถ้าใคร ฉีดวัคซีนครบเนี่ยเขาจะไม่ใส่แมสกันนะคะ ยกเว้นแต่ว่าแบบเข้าไปข้างในสถานที่ที่เขา request นะคะ ให้ใส่แมสนะคะ ส่วนใหญ่ก็ ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้ก็ เข็มที่สองก็หลังจากรับแล้ว สิบสี่ วันก็เหมือนกับภูมิคุ้มกันของเราก็จะ เหมือนวัคซีนมันจะทำงานเต็มที่แล้วเราก็สามารถ ถอดแมสได้แล้วนะคะ แฟนบอกอย่างนั้น เออเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาถึงที่ pharmacy นะคะ เราก็ต้อง เช็คอินออนไลน์ก่อน แล้วถึงเราถึงจะเข้าไป เขาจะได้เตรียม พร้อมให้เรานะคะ หลังจากฉีดแล้ว เขาจะให้เรานั่งประมาณ สิบ นาทีเพื่อดูอาการนะคะ ถ้าไม่มีอาการอะไร เราก็กลับบ้านได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปรับวัคซีนเข็มที่สอง
Okay, a little alcohol here first. Okay, just let your arm hang. A little poke. All right, you're all done.
Thank you.
Thank you.